5 เหตุผลที่ไม่ควรเปลี่ยนไปใช้รถ EV ถ้ารถคันเดิมยังใช้ได้ดีนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
หลายคนนะครับอาจกำลังคิดว่าการเปลี่ยนไปใช้รถ EV เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในอนาคต แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้ารถคันเดิมของคุณยังใช้งานได้ดีอยู่ อาจจะมีหลายเหตุผลนะครับ ที่คุณไม่ควรตัดสินใจรีบเปลี่ยนไปใช้รถ EV หรือต้องคิดให้รอบคอบก่อน เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ทั้งความคุ้มค่าในแง่ของการเงิน และความสะดวกสบายเสมอไป วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง 5 เหตุผลนะครับ ที่ไม่ควรเปลี่ยนไปใช้รถ EV ถ้ารถคันเดิมยังดีอยู่นะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
1. ลดค่าน้ำมันแต่เพิ่มค่างวด เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ารถ EV นั้นสามารถช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้ แต่หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อคุณซื้อรถ EV ใหม่นะครับจะมีภาระหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าคุณผ่อนรถน้ำมันคันเดิมหมดแล้วนะครับ การหันไปใช้รถ EV นะครับก็จะทำให้คุณต้องผ่อนงวดใหม่ ซึ่งอาจแตกต่างจากการใช้รถน้ำมันนะครับที่อาจมีค่าน้ำมันประมาณ 5-6,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นนะครับแทนที่คุณจะประหยัดคุณอาจจะเจอภาระที่เพิ่มขึ้นด้วยแทนครับ 2 ครับค่าประกันที่แพงกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับมีส่วนประกอบที่ซับซ้อนมากขึ้นโดยเฉพาะแบตเตอรี่นะครับที่มีราคาแพง ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับบริษัทประกันนะครับจึงมักจะคิดค่าเบี้ยประกันสูงกว่ารถน้ำมันทั่วไปมาก ตัวอย่างเช่นรถ EV รุ่น A นะครับอาจจะมีเบี้ยประกันชั้นหนึ่งที่ 25,000 บาท ในขณะที่รถน้ำมันนะครับใน segment เดียวกันอาจจะมีค่าเบี้ยเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าประกันที่สูงนะครับอาจทำให้คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อีกทั้งในตอนที่ซื้อรถใหม่นะครับ และเมื่อคุณต้องต่อประกันในปีถัดไปครับ 3 ครับ เกิดภาระหนี้โดยไม่จำเป็น ถ้ารถน้ำมันคันเดิมของคุณนะครับผ่อนหมดแล้ว การเปลี่ยนไปใช้ EV ก็หมายความว่าคุณจะต้องเริ่มต้นผ่อนหนี้ใหม่อีกครั้ง ซึ่งบางคนนะครับอาจยังไม่ได้พร้อมในเรื่องนี้ ยิ่งถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ธุรกิจหรือการงานอาจไม่มั่นคง ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการตกเป็นหนี้ได้นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่น สูญเสียงานหรือล้มเหลวทางธุรกิจ ซึ่งทำให้การผ่อนชำระเป็นเรื่องที่ยากลำบากขึ้นครับ 4 ครับ ขายต่อยาก การขายรถ EV ในตลาดมือสองนะครับ ยังคงเป็นเรื่องที่ยากกว่า เพราะรถไฟฟ้านะครับยังไม่เป็นที่นิยมในวงกว้างเท่ากับรถน้ำมัน ราคาของรถ EV นะครับอาจตกเร็วมากในตลาดมือสอง และบางรุ่นนะครับถึงขนาดที่เต็นท์รถไม่รับซื้อกันเลยทีเดียว เพราะการซื้อรถ EV มือสองนั้นต้องมีการคำนึงถึงราคาตัวรถ และการหาผู้ที่พร้อมจะซื้อ ซึ่งบางทีนะครับการขายต่ออาจทำให้คุณขาดทุนหนักกว่าเดิมได้ครับ 5 ครับ เทคโนโลยียังพัฒนาอยู่ เทคโนโลยีของรถ EV นะครับยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายความว่าในปีต่อๆไปนะครับ รถ EV นะครับจะมีประสิทธิภาพและฟังก์ชันที่ดีกว่าเดิมในราคาที่ถูกลง หากคุณตัดสินใจรอไปสักอีกระยะหนึ่งนะครับ อาจจะได้รถ EV ที่คุ้มค่ามากขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ดีกว่า และราคาที่ไม่สูงเหมือนในตอนนี้ครับ ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนรถคันเดิมที่ผ่อนหมดแล้ว ไปใช้รถ EV อาจจะยังไม่คุ้มค่าหากพิจารณาในระยะยาวนะครับ การรอไปสักพักจนกว่าเทคโนโลยีและราคาจะพัฒนา อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในตอนนี้นะครับ ถ้ารถคันเดิมนะครับยังใช้งานได้ดี และไม่ต้องแบกรับภาระหนี้ใหม่ ก็อาจเป็นการตัดสินใจที่ดีกว่าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ